ยาใหม่ตัวแรงในปี 2025 มาดูกันมีอะไรบ้าง 1. ฮาร์โมนิก้าจาก Allergan ฮาร์โมนิก้าประกอบไปด้วยสาย 20% HA filler และแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์รวมกันจะเหลือตัว HA เหลือประมาณ 8%นะครับ ใช้ในการฉีดกระตุ้นคอลลาเจนหรือที่เรียกว่า biostimulator นะครับผมทำให้หน้าของเราครับมีคอลลาเจนที่เพิ่มมากขึ้น ฟูมากขึ้นนะครับ และนี่คือผลลัพธ์ของการฉีดฮาร์โมนิก้านะครับ ตัวต่อไปเป็น Profhilo จากสวิตเซอร์แลนด์ Profhilo หรือ Bio Remodeling นะครับผมช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนเหมือนกัน ช่วยในการกระชับผิว และตัว Profhilo นะครับเกิดจากการนำสาย HA ทั้งสายสั้นและสายยาวมารวมกันทำให้มีความเข้มข้นของ HA 32%และการฉีด Profhilo จะทำให้หน้าเป็นแบบนี้นะครับ โดยฉีดบนใบหน้าแค่ประมาณ 5 จุด 1 จุด สามารถกระจายได้ประมาณ 2 เซนนะครับ ตัวต่อไป Vitaran I จากค่าย LG Vitaran นะครับเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์สายสกัด DNA จากปลาแซลมอนนะครับ ตัวนี้จะเจ็บน้อยลงกว่ารีจูรันประมาณ 33%การฉีดคล้ายๆรีจูรันเลยครับผม ฉีดทั่วใบหน้าและลำคอนะครับ ช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนและ DNA ทำให้เราชุ่มฉ่ำมันวาวนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็ไปหาได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีที่ Hora Clinic มีบริการทั้ง Profhilo และ Vitaran I นะครับ